นี่ครับผมเป็นรายการไอแฟนเพจวันนี้ก็จะมารีวิว เลโก้นะโอเค เป็นเลโก้อะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นเลโก้ อะไรนะ ที่อยู่ในโรงอะผมไม่ดูอะอะไรวะ Star Wars เออน่าไม่ใช่โอเคนี่คือด้านหน้ามันนะฮะ ด้านข้างนะฮะอู้มือ ก็ด้านนี้นะฮะก็เหมือนกันนะฮะด้านนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวผมไปหากรรไกรแป๊บนึงนะครับ โอเคได้กรรไกรแล้วนะดีนะ เดี๋ยว ให้น้องแพรถือนะครับเดี๋ยวให้น้องแพรถือนะ แพรถ่ายแค่ตรงนี้นะเออแค่นี้แหละโอเคพอดีพอดีแค่นี้ แค่นี้นะโอเคโอเคโอเคเอาอย่าเข้าไปอีก เออ ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้เดี๋ยววันนี้ไม่อยากออกหน้าแล้วเพิ่งอาบน้ำ
ก็พี่เข้าไป
ตรงไหนเนาะ อู้ แต่แล้วอะไรแล้วแกได้แล้ว อุ้ยออกมาแล้วนะกล่องใหญ่มาก อย่าเอามือไปอย่าเอามือไป ว้าว ว้าว ออกมาแล้วมันไม่หมดนะ วู้ วู้นะ อุ้ย นี่คือชิ้นหนึ่งชิ้นแรก อันนี้คือหนึ่งมีสอง สามนะ สี่นะมีสี่ถุงห้าถุงนะฮะ หกถุงนะ เจ็ดถุงนะฮะแปดถุงนะครับ แล้วก็เก้าถุง แล้วก็10ถุงนะอันนี้ก็ เป็นอะไรที่แถมมานะฮะนี่ แล้วเรามาดูอันนี้คือน่าจะเป็นชุดตัวละคร อันนี้คือวิธี อะไรวิธีประกอบนะฮะคือจะยากมากเดี๋ยว ประกอบเสร็จเดี๋ยวเอามาให้ดูเลยแล้วกัน นี่นะมีหลายอยากหลายมากแค่นี้แหละ นี่รีบโอเคเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่ประกอบเสร็จเลยนะทั้งหมดเลยนะ นี่นะกลับมาอีกแล้วนะ เดี๋ยวมันมืดไปอะ เดี๋ยวผมไฟแป๊บนึงนะแป๊บนึง อ่ะโอเคนะฮะเราประกอบเสร็จแล้วเราก็จะได้นี่เลย ตัวนี้แล้วก็บ้านก็ปืนถังนี้ เดี๋ยวเรามาดูไอ้รถมอเตอร์ไซค์นี่ก่อนฮะ นี่นะครับเดี๋ยวนะพูดเรื่องตัวละครจะมีให้อยู่4ตัวนะฮะเป็นทีมนี้แล้วก็ทีมดำนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวเอาไปดูชัดๆก็จะมีปืนด้านหน้านะอย่างนี้แล้วนี่ ก็จะมีล้อสองล้อเลยนะมอเตอร์ไซค์นะ ก็จะมีมนุษย์คนนะหรือ RPG แล้วก็กล้องนะ ที่ขับนะตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ได้ โอ้ รถความรถความ โอเค ต่อไปเอามาเลยที่เด็ดมากนะปืนถังมาก่อน
Supernatural mobs, man.
ปืนถังนี่มันจะยากหน่อยนะล้อมันหมุนได้นะครับนี่นะ โอ้โหเห็นไหมล้อมันจะหมุนแบบนี้ถ้าเรากลับหลังกระทันหันนะ ประกอบยากมากนะ นี่ แล้วก็จะมีมนุษย์เดี๋ยวนะ
Greetings, square ones.
มัน มี
Let's take a journey.
คนขับ นี่นะ ไอทีมดำนะ นี่ ไม่เห็นนะเนี่ย นี่นะ นี่นะครับ เป็นคนดำนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น หลุดแล้วนี่ก็จะเป็นด้านบนของมันนะฮะนี่ โอเคเดี๋ยว นี่นะ นี่นะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีกระบอกปืนยาวไปด้านหน้า มีเสาสัญญาณสองอันนะมีไฟมีปืนที่ติดนี้นะเอาไว้ยิงออกไปเยอะๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดู อันต่อไปคือบ้านนะ บอ เป็นแบบนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นบ้าน อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าต่าง แล้วก็จะเป็นพื้นบ้าน จริงๆพื้นบ้านเนี่ยมันต้องมีอันนี้นะ ผมแค่ตัดพวกเติมนิดนึง มันต้องเอาอันนี้มาประกอบใส่อีก แต่ผมขอแต่งให้กลับมานะเมื่อกี้ โอ้โหหลุดนะฮะเมื่อกี้ มันไปโดนที่กดปิดโอ้โหจบเลยโอเคเอากลับมา นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่ะ แล้วก็จะมีอันนี้มีข้างในก็จะเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้อันนี้คือเอามาเสริมนะมันเป็นของเลโก้เบบี้นะ เป็นเลโก้ของน้องอ่ะเออ ไปใส่อันนี้ มันเฟมัน นี่นะ เฮ้ยมันไม่ซูมว่ะ <coughs> โอเค <coughs> เรามาดูด้านบนกัน โอเคเดี๋ยว ด้านบนก็จะมี ดาวเทียมนะแล้วก็เป็นเสาสัญญาณ3เสา
Bow is steady. Pull it back 'cause it's getting heavy.
แล้วก็จะมีคน ดำๆ 1 คน
Rage, range, pest, coast.
นะ
These are the mobs you hate the most.
คนอัน นี้คือเอามาแต่งใส่เฉยๆนะ
I mean the ones, I mean like evil ones.
แล้วก็มี ปื
Shooting, sniping, power one.
นกลนะหมุนได้นิดนึง นะ
The mob's a freak, it's a vice, she's sweet, and lives in the shade.
แล้วก็มีกล้องซูมแบบ นี้
Safe to say you will pay. They love to bait just like they love to slay.
ด้านเดียว นะ ก็มีไฟ
Crafty Beach at Birch Springs. Nighttime is everything.
ว้าว นะเดี๋ยวเรา
Skeletons playing out.
มาจัดเรียงกันให้ มันสวย
All that ass hanging. What? Guillotinies, Creepinis, Zombinis, no Stevie, she's the mob and Samini. Eileen, my lady. You looky here, baby. I won't mistake ya. You representing supernature.
โอ้อันนี้หลุด โอเค นี่นะโอเคนะก็ได้ดูกันไปแล้วแล้ว ของเล่นนะโมเดลของเลโก้นะโอเค ก็ขอจบแล้วกันที่นี้นะชอบลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่จากพวกเราไอแฟตเอ บาย
Show me how to lie, you're getting better all the time, and turning all against one is an art that's hard to teach. Another clever word.
ดูคลิปกันจบแล้วใช่ไหมครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง iFat Page นี้ สามารถกดติดตามได้ตรงสีแดงๆตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิป กดไลค์กันนะเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย